ขอกราบนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า พระอริยเจ้า ผู้อริยเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ธรรมะคืออะไร ได้มีผู้อริยะ ได้ให้ความหมายไว้หลายประการ แต่ความหมายตามความหมายที่พระพุทธเจ้าได้ให้ไว้นั้น ตามหลักธรรมะของอริยสัจสี่ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ดังนี้ อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ อริยสัจสี่ประการเหล่านี้คือ นี้เป็นความทุกข์ ดังนี้ นี้เป็นสมุทัย ดังนี้ นี้เป็นทุกขนิโรธ ดังนี้ นี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดังนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูกรภิกขุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่าเป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขีไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดังนี้อันใด อันเรากล่าวแล้ว ข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงดังนี้แล เล่มที่ 20 หน้า 225 ข้อที่ 501 ค่ะ ดังนั้น ธรรมะก็คือความจริงในโลกนี้ ความจริงก็คือธรรมชาติทุกอย่างในโลกที่มีการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เป็นความจริงดังนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมีความจีรังมั่นคง ทุกอย่างเกิดขึ้นดับไป นี้คือสัจจะความจริง นี้คือธรรมะของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขา สรรพสิ่งทั้งหลายมีเกิดมีดับ สัพเพธัมมาอนัตตา สรรพสิ่งทั้งหลายมีอยู่เพียงชั่วคราว นั่นคือ เนตังมะมะ ไม่ใช่ของของเรา เนโสหะมัสสมิ ไม่ได้เป็นเรา นะเมโสอัตตา ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา เป็นตถตา เป็นอย่างนั้นเอง อวิตถตา ไม่ผิดไปจากนั้น อนัญญตตา ไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา อิมัสมิงสติ อิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทา อิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติ อิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป พระพุทธองค์ตรัสว่า ความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาติ ความจริงอันประเสริฐเรื่องทุกข์ก็คือ ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความประจวบกับสิ่งที่ไม่รัก ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น ก็เป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อ ขันธ์ห้าที่ประกอบด้วยอุปาทานเป็นทุกข์ เล่ม 14 หน้าที่ 178 ข้อที่ 62 นะคะ ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสา สัมภวันติ เอวเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ สาธุ มีคำถามว่า แล้วเราจะหลุดพ้นทุกข์ได้หรือไม่ คำตอบจากพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ประตูนครแห่งความไม่ตาย ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม ประตูนครแห่งความไม่ตายก็คือ ประตูแห่งอมตะธรรม อมตะธรรมก็คือนิพพาน นิพพานก็คืออสังขตธรรม แล้วมีคำนิพพานหลายๆคำนะคะ คำที่อ่านที่เขียนต่างกันแต่มีความหมายเดียวกัน ถามว่าเราจะก้าวข้ามความทุกข์ความตายได้หรือไม่ ถ้าไม่มีการเกิดก็ไม่มีการตาย ถูกไหมคะ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ดังนั้น พระองค์ไม่ได้โกหกพวกเรา เพราะว่าพระองค์พูดแต่สัจจะ สัจธรรม ดังนั้นเราสามารถที่จะใช้ความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละ ที่ได้มาพบพระพุทธศาสนาพระธรรมวินัยนี่แหละ จะก้าวข้ามความทุกข์ความตายเหล่านี้ ก้าวข้ามวัฏฏะสงสารอันมีเกิดแก่เจ็บตายนี้ออกไปไม่ได้ ไปได้นะคะ โดยเราจะเอาพระธรรมวินัยมาเปิดพระธรรมวินัย เปรียบเหมือนเปิดของคว่ำให้หงาย เปิดพระธรรมวินัยที่ถูกปิดด้วยพระธรรมวินัย ไปด้วยกันนะคะ เราจะไม่ทิ้งกัน เราเห็นสิ่งใดที่ดีงาม ที่ประเสริฐ ที่เป็นมงคล ที่เป็นบวร เราก็นำมาบอกกัน เพราะเราเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะ เราเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน เราจะต้องสะสมพระสูตรตันตะ สะสมพระสูตรไปเสร็จแล้วเราจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติ เรามาปฏิบัติด้วยกัน เพื่อบรรลุเป้าหมายของเรา เราไม่ทิ้งกันเด็ดขาด ติดตามนะ สัญญาใจอันยิ่งใหญ่ ไปสู่เป้าหมาย ไปสู่อมตะธรรมให้ได้ มา มา เพื่อนรัก เพื่อนรัก มา มา มาเถอะ เราไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ